ต่อคลิปที่สอง ของวันที่หนึ่ง บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโก โอวิกาโกเอโอปนันิโกปัจจตังเวทิเตโพวิญโยหิติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เยสะภควโตสาวกสังโฆอาหิเนโยปาหิเนโย ทักขิเนโยอัญชลีนายโยอนุตตรังมุญาเขตังโลกสาติ บทที่สิบ จินดามณีจิยังมันตัง สยังคาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมะปะโสหันตุ โนทีปังกาเทโวสุโปสุทิกินจิเทโวเยสโกสัพปัสสังทัสสมิงจินเนวาปัทธาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภควันตุสิทธิภานังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทัง นับสเพสนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวาโอสถัง อุตตมะวลัง หิตังเพวนุสานังพุทธเชนะโสทินาสันเตตุ สัทธวาสัพเพสุขาเวปุเมสันตุเต สักกตนาธรรมรัตนังโอสถังมนุษย์ มะอุตลังวาลัง ปริลาหู ปัสสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูเปสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินาสัน นัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวูเปเสมิตุเต บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด สวากขาโต ภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะนิโกปัจจตังเวทิตโพโยหิติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสะยุคานิอัตตปุริสะบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนโยปาเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง ยัสสังฆาโกนังอุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาโอละหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังปะสัม โปสันถุโนทีปังกาเลเทโวโปสุสิเท กิจิเทโวเยสักโกปัจชัง ทัสสมิงกินเนวาปัตตปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันภวันตุเมสิทธิภาลัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะธัมมังสัพเพชนา พระหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวาโอละโอสะทังอนุสาวลัง หิตังเทวานุสานุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุเปเสมินตุเตสักกตวาธรรมรัตนัง โอสะทังอุตตมังวลังปริหา โอสัมมนัง ธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุเปเสมินตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหเนยังปาหเนยัง สังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพโลคาวุเปเสมินตุเต บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ สวะบทที่แปด สวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอสิปัสสิโก โอปะนะนิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสะยุคานิอัสสะปุริสะบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนโยปาเนโยทักขิเนโยอัจฉิกเนโย อนุตตรังมุญญาเขตังโลกตาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมันสัง โปสัตถุโปนีทัง กาเลเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภิวะตุเม ภิวะคาลัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังมุตตมังวลัง ติ ติติตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตเทวาสัพเพทุกขาวุเปเสมินตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปะอิลาหูปสัมมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวุเปเสมินตุเต สักกตวาพระรัตนัง โอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยังปาเนยังสังกเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทเวสัพเพ โลคาเวเวปะเมนตุเต บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชวาวลังสวาหนัง จตุจาสัพพัง ละสังเยวิปสุนาภสนาภาภา ตัดหังกมาทะโลพุทธาอัทรสติ นายกาสัพเพปฏิปิตาไมหังมัทธเกเตนุสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิคิโตไมหัง อุเรสัพพะละกะโล หะทะเยเมอุนิเรโทสาริปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิทะคันสมิงโมคัลลาโนโวจักะละเม ทักขิเนสวะเนไมหัง อาสุงอานัตถ ลาหุโล กัสสโปจะมานาโนอุปภาสุง วามะโสตะเกเกสโตปฏิภาคัสสมิง สุริโยวะปะละโก สิสินโนสิริปันโต โสติโตปุริมังคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจัต จิตตวาทโก ไมหังวาทเนจิตตัง ปฏินาคุณากโล ปุโยอังคุมาโลจะอุปาลีตัญจะสีวลีเท เทลาปัญจะอิเมชาตาชะลาเต ติลตามะมะ เสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินิวกา เอเตสีติมหาเทลาชินะวัตโต ชิโนรสา ชะลันตาสีลเตเชนะ อังคะมังคุเคสุสังฆทิตา ปะตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุขกัง ทะคัจฉังปฏิชิโตอามิอาเมอังคุมากะอัง คันทโปคันทโมปะละกันตัญจะ อากา ติยะสุขนังอากาเสสัตนังอาสิ เสสาปาลสิทิตา จินาสาวลัง ยุตตา สัปปกาละสังกตาวาละปิตตาทัตตสาตา พาหิรัตนตุปัตตวาอเสสาวินิยังยันตุอเลชินะเตชะสา วะสโตเมกินจิเนเตนะตถาสัมพุทเตเชเล ชินะปัญจศิลมัตถิวิหังลันตังมหีทะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสภา กันเจวะมันโตสุริคโตสุรโข ชินานุภาเวนะทุติปัตถโวธัมมานุภาเวนะ จิตาสิสังโขสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัมทัมมานุภาเวนิปอนิโล จะรามิชินะปัญจเลเชติ บทที่สิบสาม พาหุสหพมตินีปิติสาวลาตังขีเมขลังอุทิตโลสเนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตตสาปันเตชยมังคลานิ มาลาติเลกลิกิมันสตัมสลันติ โคลัมมะนาวะวะกะลังคัมมพุทธยัง ขันติสุธรรมพวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาปุนตุเตชยมังคลานิ มาลาคิลังขวชนัง อลิตัมภูตังพานิวันจะมะกะสะวิยะ สุทาลังนันตุ เมตัมสุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตนะสาวุนเตชัยมังคลานิ อุชิขะคัมมะตันหะถุจะลานุกันตัง ทาวันติโด นะชะทังคุมาวะอันตังอิทธิสังฆ นะโมชิตวามุนินโทตันเตสาวันเตชัยมังคลานิ กัตตวากัตตปุทลังอิวาคัมมมิติยา จิตยาจะกุทิวาจนังชนะกายมัชเชสเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสาวันเตชัยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติจัตกวาทะเล วาทาพิโลปิตมะกานังอิติอันภูตัง ปัญญาทัตทีปทะชิโลชิตวามุนินโท ตันเตสาวันเตชยมังคลานิ นันโทปนัทธ ภุชตังวิภูทัง หหิมัตถิงปุเตนะ เถระปุเชนะ ปัทธาปยันติโตอิทิ อิทูปทะเวทินาชิตวามุนินโทตันเตสาวันเตชยมังคลานิ ทุคาหะทิจะปุเจนะสุทันตหตุถังพมมิง สวิสุติ มิธิกพาพิธานัง ยายะคะเทนะ ทะชินาชิตวามุนินโทตันเตสาบันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธเชนะอัคคลายาโท วาจโนทิปะทิเนสะละเต มะตันที วาเนวิกานาปัจจุวาลาโคมัง สุขังอลิเมยะนะโทสปัญโย มหาการุณิโกยาโทหิตายะสัพพนานัง ปูเรวาปาละปารมีสัพพาปัตโตสัพโพชยุตตมัง เอเตนะสัตวัสเสนะโหนตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเล สักกานังนวิตาทโน เอวังตวัง วิชโยโหติชยันสุสยันมังคะเลอปารายิ ละปังคะเลสีเกปฏิวะโมคะเลอเสเกสัพพพุทธานังอัปปโท ปะโมคติสนุขตังสมุขลัง สัปปะพาตังสุหรตังสุติโขมนุหโต จรุจิลังพมจาริสุปัฏฐาคินังกายากัมมัง วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะทักขินี เตทะปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวา กะลัตติเตทิขะคิเข ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโหติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธมานุภาเวนะสทาโหติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโหติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ยาเทวาสัตติวิหาราชินี ทูเปลักขีภูพิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะ ทาเนนะภูวันปูชิตา โสถิงกโลเทเทเตทะวิชาหะทะเล เทรามัชฌานุภาวกาจะภิกขโว สามามิกาทานปตี อุปสกา คามาจะเทสานิขกาทิจะสลา สัปปานุภูตาสุริคตาภควันตุ เต ชลาภุชาเยปิ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อาทโวปตาติกา นิยานินังกัมมะทะวลังปฏิจเต สัพเพทุกขสะ กะโรตุสังขจะ ถาตุจีลังสมังธัมโมธัมมัตถมาจะปุคลา สังโฆโหตุจะมัคคะโว อัคคทายะจะหิจตา อัมเหลักขันตุสัพทโมสัพเพปิ ธัมมจาริโนพุทธิติงสัปปานุภายามะ ธัมเมอรจัปปะเวเทติ ปัสสนาโหตุสัพเพปิปาโนทุสัปปาสเน สัพมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิวายะสัตตานิง สมัตถิตัง เนตุเมธนิงมาตาปิตาอัลลชัง นิจังรักขันตุปุลกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะสังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปัตตาจนิทุกขา ยัปปัตตตาจะภิกขยา โสกปัตตาจนิโสภา โหตุสัพเพปานิโน เอตาวตาจะอัมหิ จะอัมเหหิสัพพตังพุทธสัพพังสัพเพเทวโน ทันตุสัพพสัพทิทิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังละกันตุสัพพทา ภาวะพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัตตตาจัตเตกีนันจะ ยังพลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โสติสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โสถีโหติโหติสัพพัง สุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพ